วันนี้ผมจะมาแนะนำตัว mechanic ของ Aventurine ก่อนที่ตัวละครจะเข้าจากประสบการณ์ Creator Experience Server นะครับก็ตามที่เห็นแหละครับว่าผมได้รับเชิญไปเล่น และก็ได้รับการอนุญาตให้ลงคลิปนี้อย่างถูกต้องแล้วฉะนั้นมันไม่ได้ leak นะครับแต่ว่ามันอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงได้เหมือนเดิมเหมือนสมัยตอนที่ทำ แอค เลยครับเพราะว่าตัวยังไม่ได้ออกจริง แต่ว่าอันนี้เหมือนเป็นรอบที่ให้คุณดูก่อนเป็นการยั่วน้ำลายครับแล้วก็จะบอก mechanic ให้ว่ามันทำงานยังไงณตอนนี้แล้วมันดูดีแค่ไหนครับเรื่องแรกที่ต้องคุยกันก็คือเรื่องของโล่ครับด้วยความที่ Aventurine เนี่ยเป็นตัวโล่ฉะนั้นเราจำเป็นที่จะต้องรู้ก่อนว่าโล่มันทำงานยังไง การทำงานของโล่ของเราเนี่ยจะอยู่ที่ buff ที่เรียกว่าชิปที่แน่วแน่ครับตัวชิปที่แน่วแน่เนี่ยวิธีการที่ได้รับจะมีอยู่ดังนี้นะถ้าคุณเข้าสนามในการต่อสู้ครั้งแรกก็ได้โล่นี้มาเลยทั้งทีมครับอันนี้หนึ่ง สองก็คือเมื่อตัวคุณทำการจ่าย skill ครับสามก็คือเมื่อตัว talent ของคุณติดครับตัว talent เนี่ยเงื่อนไขในการติดก็คือจะต้องมี stack ที่ตัว Aventurine จนครบถึงเจ็ดครับและจะสามารถโจมตีต่อเนื่องได้หนึ่งครั้งแล้วก็จ่ายโล่ให้กับทั้งทีมพร้อมกันพร้อม reset ระยะเวลา buff ด้วยครับก็คือชิปที่แน่วแน่นั่นแหละจ่าย skill ก็สามารถ reset ได้เหมือนกันนะครับโดยตัว stack ที่ Aventurine มีได้เจ็ดเนี่ยจริงๆสามารถมีได้ถึงสิบโดยการสะสมสูงสุดนะครับแต่ว่าพอครบเจ็ดปุ๊บมันจะ auto เลยนะส่วนเรื่องวิธีการได้ stack เนี่ยจะมาจากสองแหล่งครับแหล่งที่หนึ่งคือถูกโจมตีครับศัตรูตีใครก็ตามได้หนึ่ง stack แต่ถ้าศัตรูตี Aventurine จะได้ extra อีกหนึ่งครับหมายความว่าถ้าเรามีกันสี่ตัวในสนามศัตรูตีโดนทั้งหมดสี่ตัวเลยเราจะได้ห้า stack แทนที่จะเป็นสี่ stack เพราะว่า Aventurine โดนไปด้วยหนึ่งทีครับวิธีการที่สองก็คือจากการโจมตีต่อเนื่องครับเมื่อทำการโจมตีต่อเนื่องของคนในทีมเนี่ยจะมีการได้ stack ขึ้นมาหนึ่งครับตรงนี้ต้องบอกก่อนว่าถ้าเป็นการออกไปโจมตีต่อเนื่องแบบต่อกันเลยทีเดียวเนี่ยจะได้แค่หนึ่ง stack นะครับยกตัวอย่างเช่นเฮอร์ต้าที่ออกไปปั่นรัวๆเนี่ยได้แค่หนึ่งนะครับแต่ถ้าเกิดออกไปปั่นแล้วกลับมาก่อนแล้วออกไปปั่นใหม่เนี่ยก็ได้สองนะครับเหมือนใน footage ที่คุณเห็นเลยส่วนในพวกที่มาถี่ๆเช่นโทปาสด็อกเตอร์เรชิโออันนี้ไม่มีปัญหาครับขึ้นเงินยับยับเลยและส่วนสุดท้ายก็คือส่วนพิเศษก็คือมาจากท่าไม้ตายครับท่าไม้ตายเนี่ยพอเรากดใช้งานจะมีการสุ่มได้รับ stack ครับแต่ว่าไม่รู้ว่าจะได้รับเท่าไหร่แล้วแต่เวรแต่กรรมเลยครับโอกาสได้ก็คือหนึ่งถึงเจ็ดครับติดการพนันโคตรข้อแล้วทีนี้โล่มันใช้งานได้เพียงพอไหมสำหรับการใช้งานคำตอบคือถ้าคุณบิวเป็น div ล้วนโดยที่จะมีรองเท้าเป็น speed แล้วก็เชือกเป็น อี อาร์ นะครับผลจากที่ผมลองทดลองเล่นก็คือ auto ได้ไม่ตายแล้วครับแต่ถ้าเกิดว่าไปเจอมอนที่มีการออกท่าใหญ่แบบแรงมากๆแรงจริงๆเนี่ยมันก็อาจจะมีโอกาสที่คุณจะพลาดพลังตายได้เพราะว่าใน footage ที่อัดไปแล้วคุณเห็นว่ามันเป็น auto เนี่ยทุกตัวมาเลเวลแปดสิบแล้วก็ Light Cone แปดสิบหมดพอเป็นแบบนี้หมายความว่าทุกคนจะมีค่า defense ที่สูงหมดทั้งทีมครับเวลา damage เข้ามามันก็เลยไม่ได้รุนแรงมากขนาดนั้นแต่ถ้าถามว่าเพื่อนคุณล่อไม่ทำเลเวลเลยไม่ทำเลือดเลยเนี่ยแตกไหมคำตอบคือแตกแน่ๆครับจะ auto ไม่ได้ครับถ้าไปเจอ condition ที่มันโหดมากๆนะเพราะว่าตัวโล่เนี่ยถามว่ามันสามารถสะสมไปได้เรื่อยๆไหมจากที่ผมลองเล่นดูนะครับสามารถสะสมจนโล่เต็มแบบทะลุหลอดเลือดได้เลยด้วยซ้ำครับและถ้าเกิดว่าคุณไปเล่นใน Simulate Universe แล้วคุณเลือกเป็นผ่านอนุรักษ์เนี่ยโอ้ เอาเรื่องมากผมบอกเลยเพราะโล่มันซ้อนกันขึ้นไปเรื่อยๆครับแล้วมันสามารถ trigger โล่ได้ง่ายด้วยแถมไอโล่เนี่ยคุณไม่จำเป็นที่จะต้องมานั่งจ่าย skill ตลอดทุก turn นะครับถ้าติดโจมตีต่อเนื่องของตัว Aventurine เองเนี่ยก็คือมาจาก talent นะครับคุณก็จะรีเรื่องของระยะเวลาโล่สาม turn ใหม่ด้วยครับมันเลยทำให้ถ้าคุณบิวมาโล่หนาจริงๆ Aventurine ไม่ต้องจ่าย skill อย่างได้เลยครับจากที่ผมลองเล่นดูเพราะว่าเดี๋ยวมันมีท่าไม้ตายช่วยอยู่แล้วครับฉะนั้นคำถามที่ว่าโล่พอใช้งานไหมถ้าบิวเสร็จผมมองว่าโล่เพียงพอกับการใช้งานเลยครับแต่ไอโล่เนี้ยมันไม่ได้มีแค่เรื่องของการกัน damage เท่านั้นครับมันมีการให้ค่าต้านทานสถานะกับทั้งทีมด้วยครับขอแค่ตัวโล่ยังคงอยู่นะครับเพราะว่าตัวชิปที่แน่วแน่เนี่ยสิ่งที่ให้กับเพื่อนไม่ใช่แค่โล่ครับจะมีการให้ Effect Resistance ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นี้ไม่ใช่ว่าเราสามารถต้านทานสถานะได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับมันก็ขึ้นอยู่กับว่า monster หรือว่าศัตรูที่คุณไปโจมตีด้วยเนี่ยมีอัตราการสร้างสถานะเท่าไหร่ด้วยครับเลยทำให้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้ไม่ได้กันได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มนะครับแต่กลับกัน Aventurine เองเนี่ยจะมีการได้ buff เพิ่มเติมอีกอย่างหนึ่งก็คือกันสถานะควบคุมไปเลย ร้อยเปอร์เซ็นต์ หนึ่งครั้งแต่พอกันไปแล้วเนี่ยจะติด cooldown ครับซึ่ง cooldown ตรงนี้ต่อให้มีการเรียกโล่ใหม่หรือจ่าย skill ใหม่เนี่ยก็ไม่สามารถ reset ได้นะครับข้อดีของโล่แบบนี้คือไม่ได้กันให้เพื่อน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็จริงแต่พวกสถานะ dot ที่มันแรงๆที่เราจะติดเนี่ยตัวนี้จะช่วยให้เราสามารถป้องกันได้ดีขึ้นเยอะมากๆครับเพราะว่ามันกันได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่มันไม่ได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แท้ได้อย่างที่บอกมันขึ้นอยู่กับอัตราการสร้างสถานะของศัตรูด้วยนะถามว่าใช้งานโอเคไหมสำหรับสาย Reset Gaming โอเคครับสำหรับคนที่เอาไปเล่นซิมทองคำที่คุณไปเจอกรณีที่คุณจะโดนผ่าตีใส่เราเองที่เป็นผ่าลบล้างนะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้ช่วยคุณได้เยอะมากๆครับเดี๋ยวที่เหลือคุณค่อยไปหาเอาในซิมเท่ากับโอกาสที่คุณจะติดสถานะแม่งน้อยลงเยอะโคตรๆครับอย่าดูถูกนะคุณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้ช่วยได้เยอะมากๆนะครับถามว่าดีไหมดีแต่ถ้าเกิดว่าคุณไปเจอศัตรูที่โจมตีแล้วทำให้เราติดสถานะควบคุมแน่ๆอาจจะมี reset กันบ้างครับเพราะว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ได้กันได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่มันก็มีข้อดีของตัวมันเองครับคือมันไม่ได้กันได้แค่ครั้งเดียวต่อให้คุณกันสถานะไปแล้วเหมือนใน footage ที่คุณเห็นเลยค่าต้านทานสถานะก็ยังคงอยู่ครับอ่านะมันก็ต้องเป็นข้อดีข้อเสียนะทีนี้คำถามในเรื่องของ damage ถามว่าแล้ว damage มันดีไหมส่วนนี้เป็น footage ที่ใช้ลูกแก้ว defense ครับอ่ะขึ้นให้ดูพร้อมกันสองอันแบบทันทีทันใดครับคุณก็จะเห็นว่าในความเป็นจริงนะเนี่ยมันแทบไม่ได้เห็นผลแบบนัยยะสำคัญถามว่าตัวเลข damage มันต่างเยอะไหมต่างครับถ้าเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์แต่ damage ที่ออกมาจริงๆมันไม่ได้ขนาดนั้นผมไม่แนะนำให้ทำเป็นสาย damage นะแต่อยากเล่นผมลองแล้วครับเล่นได้ครับไม่ตายด้วยครับ เอ็ม โอ ซี ด้วยครับแต่คุณต้องเข้าใจแบบนี้ก่อนนะอันเนี้ยของมันเสร็จมาเล่นได้ไอโคประจำตัวบวก defense เยอะเลือดมีลดบ้างแต่มันไม่มีใครตายฉะนั้นถ้าอยากเล่นอยากหาทำแล้วแต่แต่จริงๆแล้วผมมองว่าตัวออกแบบมาให้ทำเป็นสายโล่มากกว่าครับเพราะถ้าเกิดคุณเอา damage พวกนี้ไปเล่นในซิมเนี่ยใน footage ที่คุณเห็นเป็นล้านๆเป็นซิมทั้งหมดเนี่ยอันนี้คือสายป้องกันแท้นะครับสายโล่และลูกแก้วก็เป็น def ด้วยมันจะมีแค่เชือกที่เป็น อี อา กับรองเท้าที่เป็น speed ก็ได้เห็นว่ามันก็ไม่ได้เบาครับมันก็แรงได้อยู่ ผมก็บอกตรงๆแล้วกันว่าจริงๆแล้วไม่ค่อยแนะนำแต่ถ้าอยากจะเล่นจากที่ลองแล้วสามารถเล่นได้ครับฉะนั้น damage ไม่ต้องคาดหวังครับแต่สามารถเล่นได้ครับส่วนเรื่องของ damage พี่เกมมาจากไหนเนี่ยหลักๆแล้วมันจะอยู่ที่ไอตัว trace เม็ดนี้แหละครับ trace เม็ดนี้จะให้ crit rate เราได้ สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ซึ่งเยอะมากๆนะครับแล้วก็พื้นฐานตัวละครจะมีอยู่แล้ว ห้าเปอร์เซ็นต์รวมแล้วกลายเป็น ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ครับโดยเงื่อนไขก็คือ Defense ทุกๆหนึ่งร้อยที่ทะลุ หนึ่งพันหกร้อย ไปเนี่ยจะให้ crit rate คุณ สองเปอร์เซ็นต์ครับหมายความว่าคุณต้องการทำแบบนี้ให้ได้ ยี่สิบสี่ ครั้งก็คือ สองพันสี่ร้อย ที่เกิน หนึ่งพันหกร้อย คำตอบง่ายๆก็คือถ้าคุณทำ Defense ได้ถึง สี่พัน คุณจะได้ crit rate มาเต็มๆ สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ครับจากที่ผมลองแล้วลูกแก้ว Defense รองเท้า speed เสื้อ Defense แล้วก็เซต Defense เนี่ยเป็นไปได้ทะลุด้วยครับถ้าใช้ Light Cone ประจำตัวและเรื่องนี้เป็นหัวข้อสำคัญที่ผมมองเห็นว่าอนาคตอาจจะมีภาพมากขึ้นก็คือปิติสุขทีมครับด้วยความที่ตัวเราเองเนี่ยสามารถได้ stack จากการที่เพื่อนโจมตีต่อเนื่องจากที่ผมลองเล่นมันจะมีทีมดรเลจิโอโทปาส Aventurine แค่สามตัวนี้เนี่ยโอ้ผมบอกเลยครับมันมันตึงๆตีต่อเนื่องกันไม่พักอีกสล็อตหนึ่งเนี่ยผมใส่เป็น Ruan Mei เนาะเพราะว่ามันไม่ได้มีตัวที่มันตีมูมันมีแต่ตัวตีเดียวผมก็เลยใส่เป็น Ruan Mei ไปแรงมากนะคุณในซิมแมลงนี่คือแบบมันไม่ให้แมลงอ่ะคุณมันโหผมไม่อยากจะพูดว่าคุณดูใน footage เอาแล้วกันแต่ละอันที่คุณเห็นมาโหดมากคือผมก็ไม่รู้มันจะแรงไร้สาระอะไรขนาดนั้นเอาเป็นว่าผมเห็นอนาคตทีมโจมตีต่อเนื่องเลยครับคือตอนนี้ตัวมันยังไม่เยอะมากใช่ไหมแต่ถ้าอนาคตตัวมันเยอะขึ้นนะครับผมมองว่า damage มันไร้สาระมากเลยนะที่นี้นะแล้วมันได้โล่ถี่ด้วยนะมันไม่ใช่ว่าต้องโดนมอนตีอย่างเดียวนะโจมตีต่อเนื่องแล้วตัว Aventurine ได้ stack ด้วยมันเลยทำให้โจมตีต่อเนื่องของ Aventurine เองก็ออกบ่อยด้วยครับมันเลยทำให้โล่มัน stack ได้เร็วขึ้นเยอะมากๆผมมองว่าอนาคตสำหรับทีมปิติสุขหรือว่าใครที่ชอบเล่นทีมโจมตีต่อเนื่องเนี่ยน่าจะ work มากๆครับถ้ามีไม่แก้อะไรอะนะและเรื่องสุดท้ายก็คือ Relic กับ Light Cone ครับตรงนี้ผมยังไม่ลง detail ละเอียดให้นะครับเพราะว่าไม่รู้ว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงไหมแต่จากที่ผมลองแล้วเนี่ยผมแนะนำว่า Relic ให้ใส่เป็นเซตนี้เลยครับสี่ชิ้นเพราะว่าจะทำให้เราได้ defense และก็โล่ที่ให้เนี่ยเพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ทุก footage ที่เห็นใช้อันนี้หมดครับผมลองใช้อันอื่นแล้วไม่ค่อยสะดวกใจเท่าไหร่ครับเสื้อผมแนะนำให้ใส่เป็น defense ครับลูกแก้วแนะนำให้ใส่เป็น defense ถ้าคนอยากจะทำ damage ไปใส่เป็นจินตภาพแทนครับที่ช่องนี้แล้วก็เชือกเป็น อี อาร์ ครับส่วนตัวเซตจักรวาลประดับเนี่ยอันนี้แล้วแต่คุณจะใส่เลยครับคุณจะใส่เซตที่ผมใส่อยู่ก็คือเซต defense ก็ได้คุณจะไปใส่เซตต้านทานก็ได้เพราะอย่าลืมนะครับทุกคนมีค่าต้านทานบวกห้าสิบหมดเท่ากับว่าพอเข้าไปในสนามคุณก็สามารถใส่ relic เซตต้านทานสถานะได้ครับที่มันจะแจก crit damage ให้เพื่อนนะทวนออฟไลน์อีกครั้งเสื้อ defense รองเท้า speed ลูกแก้ว defense หรือจินตภาพเชือก อี อาร์ ผมยังไม่ได้ลองเชือก defense นะครับแต่ผมลองเชือก อี อาร์ แล้วมันสามารถเรียกโล่ได้บ่อยแล้วก็ debuff ได้บ่อยด้วยเผื่อคนอยากเล่นกับแอคเกอรอนส่วนเรื่อง Light Cone นะครับก็จะมี Light Cone ประจำตัวที่มันดูน่าใช้สุดๆเลยครับ Light Cone ตัวนี้เป็น Light Cone ที่บวก defense และบวก damage ให้ตัวเองประมาณหนึ่งครับคืออย่างที่ผมบอกไปตัว Aventurine เองเนี่ยจะมีการได้ crit rate จาก defense อยู่แล้วเลยทำให้ crit rate ไม่ค่อยมีปัญหาอยู่แล้วครับจะขาด crit damage มากกว่าซึ่ง Light Cone เนี่ยคุณใส่คุณได้ defense เลย สี่สิบเปอร์เซ็นต์แล้วเมื่อคุณให้โล่กับเพื่อนซึ่งคุณให้โล่เพื่อนตลอดเวลาอยู่แล้วคุณจะได้ critical damage อีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ครับตรงนี้ทำให้ตัว Aventurine พอมี damage ขึ้นมาเยอะม มากๆครับถ้าคุณจะเล่นสาย damage แล้วไม่มี Light Cone อันนี้เนี่ยไม่น่าเล่นเลยนะครับผมบอกก่อนเพราะว่าใน footage ที่เห็นใช้อันนี้ครับและสามารถ debuff ให้กับเพื่อนได้เรื่องของการ debuff เนี่ยจะทำให้ศัตรูโดน damage แรงขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ครับเงื่อนไขคือต้องโดนการโจมตีต่อเนื่องของ Aventurine ครับจริงๆมันใช้ได้กับทุกตัวแหละถ้า condition มันตรงแค่ในเกมทั้งหมดนะตอนนี้แม่งไม่มีเพราะมันยังไม่มีตัวอนุรักษ์ที่โจมตีต่อเนื่องได้เว้ยยกเว้นคุณเอาไป adapt เช่น เอ็ม ซี ไฟกด skill โล่เพื่อนได้ตีปกติโล่เพื่อนได้แล้วก็เหลือ buff ถ้าไม่ตายไปโจมตีต่อเนื่องแต่มันก็แค่ในซิมปะวะคุณฉะนั้นมันเป็น Light Cone ที่ใช้ได้แค่เฉพาะ Aventurine เองเลยครับแต่โหดเพราะว่าทำให้ศัตรูโดน damage แรงขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์นี่นะครับแม่งโหดเลยแหละถามว่าแล้วอันอื่นๆมีอะไรใช้งานได้ไหมจากที่ผมลองเนี่ยถ้าเป็น Landau Choice เนี่ยเล่นอึดอัดครับเพราะว่าไม่ได้บวก defense ถึงแม้ว่าเราจะโดน damage เบาก็จริงแต่เพื่อนจะโลบางครับ Light Cone เจอผ่านโอเคเลยครับเพราะว่ามันได้ defense สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ถึงแม้ว่าเราจะโดน damage แรงขึ้นนิดหน่อยก็ตามครับแล้วก็มีโอกาสที่จะโดนศัตรูโจมตีมากขึ้นครับฉะนั้นผมมองว่า Light Cone เจอผ่านสามารถใช้แทน Light Cone Aventurine ได้เลยนะครับในกรณีที่คุณไม่ได้พูดถึงเรื่องของ damage นะ Light Cone Fu Xuan ผมมองว่าเฉยๆครับเพราะมันบวกเป็นเลือดแต่ว่ามันได้ค่ายาทำให้คุณ ulti ได้ถี่ขึ้นเยอะมากๆครับแต่ประเด็นคือไอ้เรื่อง buff ที่จะทำให้เพื่อนทำ damage ได้แรงขึ้นเนี่ยใช้งานไม่ได้แบบไม่ได้ครับคือเราเล่นไม่ลดหรอกคุณเราทำ defense โล่เราหนามากตัวเราก็ดามากมันใช้ไม่ได้คุณก็เหมือนใส่เอายา สิบสองเปอร์เซ็นต์นะครับแล้วก็ refresh แล้วเลือดเด้งเต็มแต่ผมว่ามันไม่จำเป็นนะส่วน Light Cone สี่ดาวหรืออื่นๆเนี่ยเดี๋ยวรอตัวเข้าก่อนครับมันอาจจะมีของกิจกรรมหรืออะไรใดๆก็ได้ที่จะทำให้คุณมีตัวเลือกในการใช้งานที่มากขึ้นครับฉะนั้นเดี๋ยวรอก่อนมาแล้วค่อยว่ากันครับหลักๆก็ประมาณนี้นะครับตอนนี้ผมทำให้แค่คร่าวๆก่อนเนาะว่าจากที่เราเล่นมามันเป็นยังไงถามว่าโดยรวมผมชอบไหมผมชอบโดยเฉพาะ mechanic ที่มีการเพิ่มค่าต้านทานสถานะให้กับเพื่อน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เพราะว่าถ้าอนาคตเรามีการบิวหรือว่าทำค่าต้านทานสถานะกันทั้งทีมเนี่ยแล้วทำสักประมาณนึงอาจจะไม่ได้ทำเยอะมากมันค่อนข้างจะใช้งานแล้วก็เล่นได้ง่ายขึ้นเยอะแล้วก็ไม่ต้องกังวลเรื่องสถานะผิดปกติได้มากครับเพราะว่ามันไม่ได้กันเป็นจำนวนครั้งแค่ครั้งเดียวเหมือนของ Fu Xuan แต่ของ Fu Xuan แม่งกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยไงแต่ว่านั่นกันแค่ครั้งเดียวนะเลยต้องจ่าย skill ใหม่แล้วก็เรื่องของโล่เนี่ยใช้งานง่ายโคตรมันไม่ได้สามารถได้แค่เฉพาะการจ่าย skill เท่านั้นบางครั้งเนี่ยคุณไม่ต้องจ่าย skill ด้วยซ้ำมันใช้งานสะดวกมากครับฉะนั้นถ้าถามว่าตอนนี้ในความคิดเห็นผม work ไหมผมมองว่าดูดีเลยครับส่วนอนาคตเดี๋ยวรอมันออกจริงเหรอค่อยว่ากันเผื่อมีอะไรปรับสุดท้ายเห็นว่าคลิปมีประโยชน์ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ไปจริงนะครับบ๊ายบายอย่าลืมกด sub นะ